ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์ก้าวบ้านโคกกระเพอนะครับ วันนี้กับผมมีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องรู้จักนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้หายากมากนะครับ แถวสุรินทร์บ้านเรา ดูลักษณะต้นเลยนะครับ ต้นก็ไม่ใหญ่มากนะครับพ่อแม่พี่น้อง ประมาณเท่าคนยืนนะครับไม่ใหญ่มาก อันนี้ชื่อว่าต้นการบูนนะครับ ใบก็จะมีกลิ่นหอมนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวติดดูครับ กลิ่นหอมเหมือนการบูนเลยนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ก็ส่วนมากก็จะเอาไปทำเป็นยาประคบนะครับ เอาใบมันไปย่างแล้วก็ประคบหรือพอกนะครับ อืออันนี้เป็นกลิ่นการบูนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่การบูนตามร้านขายยานั้นที่เขาเอาไปจากต้นนี้นะครับ ที่เขาสกัดเอาไปนะครับ ส่วนสรรพคุณอื่นอีกก็มีอีกมากมายนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องเปิดดูตามตำรายานะครับ หรือค้นหาตาม Google ต่างๆนะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ หายากเองนะครับพ่อแม่พี่น้องลำต้นก็ จะคล้ายต้นนุ่นเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องลำต้นครับ ผมขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ บางทีบางท่านไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักนะครับ ครับขอสวัสดีครับ